ค่ะวันนี้ก็พามากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ จะมีเห็ดนะคะ เห็ดหอมนี่นะคะ ที่เห็นเห็ดนะคะ หมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ มีเห็ดหอมนะคะ นี่นะคะ เห็ดนะคะ เดี๋ยวเราเอาช้อนนี้ใส่ก่อนนะคะ เป็นเห็ดหอมอร่อยอร่อยนะคะอ่ะมาชวนกินกันเลยนะคะ ชวนกินนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเห็ดหอมนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ เห็ดหอมเลยนะคะ กินไปก็อร่อยไปนะจ๊ะนะคะ กินไปอร่อยไปนะคะ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็กินด้วยกันนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะมากินกันจ้า หมูตุ๋นเห็ดหอมนะจ๊ะหมูตุ๋นเห็ดหอมอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามามานั่งกินกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็ดหอมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เห็ดหอม เห็นไหมคะ เห็ดหอมนะคะ มากินให้หมดเลยจ้า นี่เป็นหมูตุ๋นเนื้อใหญ่หน่อยนะคะ กระดูกหมูตุ๋นด้วยนะคะ หมูตุ๋นก็ใช้กระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนเนื้อ ทั้งเนื้อทั้งกระดูกอ่อนนะคะ ตุ๋นนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เราไป ซื้อเราก็สรรหาแต่ละที่แต่เราจะซื้อมากิน มากินที่บ้านนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ น้องหมาเห่าอีกแล้วจ้า ลูกอย่าเห่านะ อืม ไม่ใส่น้ำต้ม อืม ลองกินดูนะคะ ก็โอเคนะคะ หมูตุ๋นเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ หมูตุ๋นเห็ดหอมอร่อยมากเลยจ้ะ หมูเขาจะนุ่มนะคะกระดูกหมูอ่อนนะ นุ่มมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชามนี้นะคะแปดสิบบาท เนี่ยแปดสิบบาทแพงเหมือนกันเนาะแต่เราก็กินเพราะก็ทำอร่อย แต่ก่อนไม่แพงขนาดนี้นะนี่แพง ขออภัยนะคะ อร่อยมากจนสำลัก สำลักไอค่ะ ความอร่อยอยู่ในตัวของเขาเองเลยนะจ๊ะ อืม อืมขอโทษนะคะ เนื้อเนื้อนุ่มนุ่มๆนะคะ ขอเปิดกล้องนิดนึงนะคะ ให้เห็นชัดๆหน่อยค่ะ นี่นะคะจะได้เห็นชัดๆเลย น้ำก็เข้มข้นนะคะ น้ำเข้มข้นเข้มข้นมากเลยนะคะ น้ำเข้มข้นแล้วอร่อยนะคะ เป็นน้ำที่แบบว่าอร่อยและเข้มข้นมากๆค่ะกินแล้วมันก็ นุ่มๆนะคะ นุ่มๆแล้วก็อร่อยนะคะเนื้อเขาก็จะทำแบบเปื่อยมากแล้วก็ หมักได้ดีนะคะหมักได้ดีมากเลยนะจ๊ะหมักแบบว่า ชวนให้อร่อยขึ้นนะคะ นี่นะคะ กินด้วยกันเลยนะจ๊ะ เนื้อเขาก็จะมีลูกชิ้น อืม สองลูกเอง นี่หมูตุ๋นนะคะ ร้อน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 ตลอดกินนะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่เขาร้อนร้อนมากเลยนะคะ กินด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะร้อนน่ะ อือหือ อืม นี่ค่ะ น้ำเข้มข้น เห็ดหอม ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ นี่นะคะ ไม่ใส่ไม่ได้ใส่น้ำต้มนะคะ อืม เนี่ยหมูตุ๋นทั้งนั้นเลยเนี่ย หมูตุ๋นอร่อยอร่อยนะคะเนี่ยไอ้นี่เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ กระดูกหมูอ่อนค่ะ อืมอร่อยมาก ร้อนซะแล้วกินเพราะว่า เขาร้อนมากนะคะ ร้อนมาก ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะอร่อยจริงๆนะคะอร่อยนะคะอร่อยจริงๆชามใหญ่นี่เยอะนะอันนี้พิเศษนะคะสั่งมาพิเศษนะคะพิเศษแต่เราก็กินกินหมดนะคะเดี๋ยวเราจะกิน กินจนหมดนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนเหงื่อไหลนะคะ เพราะว่าความร้อนความเผ็ดนะมันมันมันอยู่ในตัวของมันเองนะกินเข้าไปแล้วก็ซดน้ำนะคะว่า มันร้อนหรือเผ็ดไหม อืม อร่อยมากๆค่ะอร่อยมากๆนะคะก็ เป็นอาหารนะคะก๋วยเตี๋ยวที่กินง่ายที่สุดนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอร่อยอร่อยแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วมากินกันได้เลยนะจ๊ะสวัสดีนะคะ